สวัสดีครับพบกับผมหงแดงได้อีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สองเมษายนถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีปรับเปลี่ยนอัปเดตล่าสุด เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ในแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมีมวยหูเอกรามิตราคอยให้ข้อมูลอยู่ มาที่มวยไทยเจ็ดสีคู่หนึ่งพรพิทักษ์นครสามมิตรแท็กเตอร์เจอกับต้นกล้าเสือเก้ามวยไทยร้อยสิบเจ็ด เดิมทีนะพรพิทักษ์จะเจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลในมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายนัดที่สองสายบี เพื่อหาคนชนะเข้าไปเจอกับเพชรลีลาเอ็มยูเด่นในรอบแปดคนสุดท้ายนัดสุดท้าย ใครเจอเพชรลีลา ชนะผ่านเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศวันนี้นะคู่ต่อสู้ของพรพิทักษ์บาดเจ็บ ขอถอนตัวออกจากมวยรอบปูนเสือวันนี้ได้ต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยมาเข้าเวรแทน สามฟอร์มล่าสุดของพรพิทักษ์ชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิ่มแพ้น็อกยกสองไม้สั่งคำสอยิ่งเจริญการช่างแพ้น็อกยกสองเวนอมลักกี้บันเทิง สามฟอร์มล่าสุดของต้นกล้าแพ้จอมโหดวีเคเขาใหญ่ ชนะฟ้าจรัสสอเดชพันธ์สุดท้ายนะแพ้นอกยกสามจอมโหดเจริญเมืองมวยไทย เข่าในอาชีพแข้งขวาหนักแรงก็ต้องพรพิทักษ์ขณะที่จังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวาหนักแรงศอกคมในแกร่งทั่วแผ่น ก็ต้องต้นกล้า วันนี้หงแดงชอบไปที่ต้นกล้านะมองว่าต้นกล้าเนี่ยเจอมวยเบอร์ดีๆนะนี่มาเยอะนะ การแก้การกันหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดูว่าดูดีกว่าวันนี้นะในไม่เล่นนอกเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอกดักวางแข้งถีบซ้ายวางแข้งพลิ้วไปเรื่อยในไม่ปะทะวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือนพรพิทักษ์นครสามมิตรแท็กเตอร์ได้แบบสนุก มาถึงคู่สองคู่สองอำนาจเดชสิทธินายกโมดเจอไฟป่าจอพัทยา อำนาจเดชเนี่ยสิบเก้าจากนครศรีขณะที่ไฟป่านี่สิบแปดจากสุรินทร์ อำนาจเดชซ้อมอยู่นะนู่นเลยสิทธินายกโมดแล้วเข้ามาเก็บตัวที่อันสุขุมวิทนะสามฟอร์มล่าสุดนี่ชนะเกาะเต่าเพชรสมนึก เสมอพลอยขาวสอสละชีพสุดท้ายแพ้วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ สามฟอร์มล่าสุดของไฟป่า แพ้มาลอยทองเพชรเจริญวิทย์แพ้นอกยกสามเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนแพ้นอกยกสามบรรลือฤทธิ์ออัจฉริยะ เข้าในอาชีพก็ต้องอำนาจเดชสิทธินายกโมดแข้งขวาหนักแรง นาทีนี้ดูว่าอำนาจเดชเนี่ยโอ้โหแกร่งทั่วแผ่น นอกได้ในดีนะโดยเฉพาะในถือว่าเป็นจุดแข็ง ขณะที่ไฟป่านะนอกได้ในดีเป็นมวยซ้าย แข้งซ้ายหนักแรงในแกร่งทั่วแผ่น วันนี้นอกเบียดในหงแดงมองว่าอำนาจเดชดูเหลื่อมกว่านิดๆดูว่าเก๋ากว่านิดๆวันนี้เบียดบทเบียดบท จะใช้ประสบการณ์ที่ดูดีกว่าความเก๋าที่ดูดีกว่าเบียดเฉือนชนะไฟป่าจอพัทยาได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดรู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวทีแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดนี่ถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดี เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่คู่สามคู่สามเพชรดำพอเจริญแพทย์เจอกับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนร้อยสามสิบสาม มวยคู่นี้เป็นศึกล้างตานะเพชรดำเคยเฉือนชนะศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนมาหนึ่งครั้ง เพชรดำเนี่ยยี่สิบสามจากสระบุรีนะขณะที่ศักดิ์ชัยปีนี้ศักดิ์ชัยน้อยนะปีนี้ยี่สิบแปดแล้วจากสุราษฎร์ สามฟอร์มล่าสุดของเพชรดำนะชนะน็อกยกห้าพลังบุญหมดดับลำปาง ชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนสุดท้ายแพ้กาก้าแปะมีนบุรี ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนเนี่ยแพ้เพชรพิเศษกอรุ่งธนเกียรติ แพ้เพชรดำพอเจริญแพทย์ชนะขุนศึกน้อยสอเดชพันธ์ จังหวะฝีมือนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหนักแรงศอกคม ขณะที่ศักดิ์ชัยน้อยเนี่ยในเหนียวแน่นเป็นมวยขวาในเหนียวแน่นแกร่งทั่วแผ่น ถือว่ามวยคู่นี้เป็นศึกล้างตา เจอกันครั้งล่าสุดนี่เพชรดำนะเตะเข้าทัดดอกไม้ ศักดิ์ชัยน้อยหล่นให้กรรมการนับแปด วันนั้น เพชรดำชกสบายมากด้วยการได้นับคำ วันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดอีกครั้งนะถือว่าเป็นศึกล้างตา ศักดิ์ชัยน้อยเนี่ย วันนี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะล้างตาให้ได้ วันนี้จะใช้เพลงเข่าที่ดูดุเดือดใช้ความเก๋าเดินบทเดินเบียดวันนี้หงแดงชอบไปที่ ศักดิ์ชัยน้อยมองว่าศักดิ์ชัยน้อยนะ นอกได้ในดีหัวจิตหัวใจดีวันนี้เบียดบทเบียดบทไม่พลาดโดนแข้งโดนศอกหล่นนะวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรดำพอเจริญแพทย์ได้แบบสนุก มาถึงคู่เอกคู่เอกคัมแบ็กทีเคยุทธนาเจอกับพรเสน่ห์สองภูมิพัฒน์ ร้อยยี่สิบหก คัมแบ็กเนี่ย ยี่สิบจากนครราชสีมาขณะที่พรเสน่ห์ยี่สิบจากนครศรีธรรมราช ซ้ายหลักเหลี่ยมฝีมือก็ต้อง comeback เข่าในอาชีพ เดินบทเดินเบียดไฟเตอร์บูดูดัน ก็ต้องขุนเข่าตังเมพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ สามฟอร์มล่าสุดของคัมแบ็กแพ้คมเพชรโชติบางแสน ชนะดีเซลน้อยเหลี่ยมธรรมวัฒน์สุดท้ายชนะวินมรัตนบัณฑิต ขณะที่สามฟอร์มล่าสุดของพรเสน่ห์ ชนะ ยอดธงสจโต้งปราจีนชนะนอกยกสามมังกรทองสิทธินายกทวีปตะพงศ์สุดท้ายแพ้น่ารักสจโต้งปราจีน มวยคู่นี้นะเจอกันระหว่างนอกกันใน นอกนี่ก็ต้อง comeback แข้งซ้ายหนักแรง ในก็ต้องให้เขาละพรเสน่ห์วันนี้หงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือของคัมแบ็กมองว่าคัมแบ็กเนี่ยแข้งซ้ายหนักแรง จังหวะฝีมือดีอาวุธดูหลากหลายวันนี้นะ ในไม่เล่นในขวางหน้าแทงถีบวางแข้งถีบวางแข้งขณะที่ขุนเข่าตังเมเดินเข้ามาดักโบกหมัดโบกศอก วันนี้ในไม่เล่นนะ วันนี้ในไม่เล่นเบียดแบบคุณทีผมทีคุณทีผมทีวันนี้มองว่า คัมแบ็ก ดูหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะขุนเข่าตังเมได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งนะหงแดงชี้ชัดไปที่อำนาจเดชสิทธิ์ในมกโหมดมองว่าอำนาจเดชนาทีนี้นะ ดูว่าเก๋ากว่าดูว่าเหลี่ยมหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดูดีกว่าวันนี้เบียดบทคุณทีผมทีคุณทีผมทีจะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างไฟป่าจอพัทยาได้แบบสนุกนี่คือชอบที่หนึ่ง ส่วนชอบที่สองชี้ชัดไปที่เด่นอ่าชี้ชัดไปที่ต้นกล้าเสือก้าวมวยไทย มองว่าอาวุธมวยไทยดูหลากหลายกว่าเจอมวยเบือดีๆมาเยอะกว่าวันนี้แม้ว่าจะมาแทน แต่การมาแทนดูว่าพร้อมพอสมควรวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือนนะจะเฉือนนัก ชกเข่าในดีอย่างพรพิทักษ์ นครสามมิตรแทรกเตอร์ได้แบบสุดนี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สามนะ ชี้ชัดไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนา มองว่าคัมแบ็กเนี่ยอาวุธดูดีหลากหลายกว่าเบียดบทเบียดบทวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ ขุนเข่าตังอ่าขุนเข่าตังเมพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ ได้แบบ หายใจรดต้นคอส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่ศักดิ์ชัยน้อย วันนี้มวยเคยแพ้มานะมาล้างตาที่ช่องเจ็ดมองว่าหัวจิตหัวใจ ลูกหนักลูกแรงเนี่ยศักดิ์ชัยน้อยวันนี้พร้อมกว่าทุกด้านวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือน ชนะคู่ปรับเก่าอย่างเพชรดำพอเจริญแพทย์ นี่คือสี่คู่มวยรักมวยชอบโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ